ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้นะคะที่เพิ่งทำคลิปเสร็จค่ะ เป็นคลิปรีวิวการแต่งหน้าออกเดทนะคะ เป็นสไตล์ออกเดทก็คือหวานๆ แล้วก็ไม่ดูเยอะเกินไปนะคะ พร้อมทั้ง การแต่งตัวทำผมรวมทั้งการเก็บผิวทุกอย่างเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะ ให้เพื่อนๆชาว Socialcam โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเห็นขอกันเข้ามาว่าตอนนั้นนะคะทำเป็นแบบเออแต่งหน้าเบาๆให้ไปแล้วนะคะ มีคนขอว่าอยากได้แบบว่าแต่งหวานๆแต่งสวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้ รอบนี้ทำให้แล้ว และที่สำคัญนะคะ ไม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะคะ ก็รอบก่อนมีหลายคนแบบคอมเมนต์มา รอบนี้ไม่ใส่ให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่ขอมาต้องมาดูด้วยนะคะ เพราะว่าทำนานมากเลยทั้งหมดมี ห้า คลิปนะคะ แต่ละคลิปนี่ สิบ นาทีกว่าทั้งนั้น แต่ว่าต้องขอ เอ่อ <clears throat> เวลาในการอัปโหลดนิดนึง มันค่อนข้างจะนาน แต่ว่าใครดูแล้วต้องคลิกไลค์ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้แคตตี้ทำเอ่อคลิปหน้าในลุคอื่น อาจจะเป็นลุค smoky eye บ้าง ลุค เอ่อ เปรี้ยวๆบ้างนะคะ วันนี้จะออกหวานๆ แล้วก็เบาๆนะ ตาอย่างนี้นะคะ ปากอย่างนี้ นู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะ ใครชอบก็มาดู how to กันค่ะ แต่วันนี้แอบมีสิว อือฮึ เดี๋ยวขอเวลาไปอัปโหลดคลิปก่อนนะคะ เป็นไงชอบไหมลุคออกเดท บ๊ายบาย ขอย้ำนะคะว่าอย่าลืมแบบเอ่อดูแล้วคลิกไลค์อะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะ ที่จะได้รู้ว่าเอ้ยมีคนแบบสนใจคลิปนี้ดูอยู่อะไรอย่างงี้ รอบหน้าจะได้มีกำลังใจทำลุคต่อๆไป เพราะว่าใช้เวลามากแล้ววันนี้เนี่ยทำเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็แต่งหน้าอยู่บ้านนะคะ ก็ก็ก็งงเหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อดี อาจจะลบหน้าแล้วก็นอนต่อ บ๊ายบายค่ะ